สวัสดีครับ วันนี้ผมมีที่ดินที่น่าสนใจ ราคาไม่แพงเลยทีเดียว มานำเสนอ ขายให้ผู้ที่สนใจต้องการที่ดิน ติดชายทะเล อากาศดีมาก อยู่ชายแดน สุดแดนตะวันออกเลยนะครับ เป็นที่นส.3 ก เนื้อที่ 8 ไร่ 4 งานเศษๆครับ โฉนดนส.3 กนี้ออกให้เมื่อปี 2520 นะครับ มีบ้านอยู่ในพื้นที่หนึ่งหลัง พร้อมสวนทุเรียนมังคุด ขายเหมายกแปลงเลยครับ ราคาถูกมาก ขายอยู่ที่ 4,800,000 บาท พิกัดจะอยู่ที่ตำบลบางปิด อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ก็ห่างจากถนนสายที่ไปลงเกาะช้างประมาณ 600 เมตร แล้วก็พิกัดที่ดินที่ตั้งเนี่ยที่จะขายนี่อยู่ห่างจากทะเลประมาณ 875 เมตรครับ สนใจ โทรศัพท์ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลข 097 2530 444 และที่หมายเลข 085 838 7717 ครับ